โอ้โหเขาไปเนี่ย
เออชุดเขาก็ช่างตัดมานะ
อ้าวอันนี้ชมใช่ปะ
ใช่
ไม่แบบ
อะไรอ่ะ
เอาอันไหนอะ
ให้
สีเอา
อะไร
ไป
เอายังอะขึ้นดิ
อะไร
ตื่นเต้นไง
เอายัง
เพื่อนอยู่ไหนอะ
Hi military number eighteen
อยู่นี่
โอ้ยพูดแบบ
Bye.
มามันไหมอะ
เออ เออ
ไม่ได้ฟังด้วยอะ
นี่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 กิจกรรมอ่ะ
อะไรอะไร
ไปติดตามยังในเพจอ่ะ
ยัง
ไม่เห็นมีเลย
มีเหรอไม่เห็นมีอะไรเลย
รอเนสอยู่เนี่ย
เดี๋ยวบอกคร่าวๆแล้วกันก็คือเขาอาจจะพี่สองสวัสดีครับ
บอกคร่าวๆว่าค่ะจากพี่สองสวัสดีค่ะ
เขาอาจจะ
เออ
โอเค
อันไปติดตามในเพจเพจพี่สอง
สัญญาณนะ ยังไม่เท่าไหร่ พี่ช่วยชีวิตได้ด้วยนะวันเนี้ย ก็คือเขาจะให้ แชร์ ให้แชร์
โค
เอ็มวี
แชร์
แชร์เหรอ
โคแชร์
โฟแชร์
ใช่
โคแชร์
ให้แชร์ เอ็ม วี ใน Facebook
โอ้
อะไรไม่รู้อ่ะเขาจะคัด
มันไปแล้วอ่ะ
แชร์ไปแล้วอ่ะ
ไม่เดี๋ยวเล่นใหม่เล่นใหม่แล้วกัน
เอาเริ่มใหม่
ถ้าเขา ให้เวลาหนึ่งเดือน อาทิตย์ละคน เขา
ฮะ
ทีละคน
จะคัดอ่ะอาทิตย์ละคนอาทิตย์ละคนเป็นกี่คน
สี่คน
สี่คน จะมีสี่คนผู้โชคดีไปดินเนอร์กับเนส
ไม่ใช่กูแล้ว
เอ้ย
ไป
ดินเนอร์ดินเนอร์อะไรส้มต
ส้มต
ไม
เลือก่ร้านเองหรือเปล่า
แล้วก็ไม่ไม่เป็นดินเนอร์แล้วเราเราก็จะมีของที่เนสทำมาให้กิน
อาหารฟิวชั่น โหน่ากลัวเลย
วาย น่ากลัวละ
อันนี้น่ากลัวเลย
น่ากลัวละ
เออ
กินได
ำไม่ไม่แล้วเขาคัดเลือกจากอะไรอ่ะ
้ นั่นแหละ
เกณฑ์การคัดอ่ะ
คนกดไลค์
ำสุ่มมั้งสุ่ม
ในว่าอาจจะกด โอ้สุ่ม
อาจจะสุ่ม
สุ่มมาคนหนึ่ง
เออน่าจะ
มีเล้าไหม
ใช่ค่ะ คิดว่าจะได้ปะ
แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย่จะ
ไม
มาไลฟ์แชท
อ๋อ
วันไหนนะ
พรุ่งวันพุธ
โพส โพสโพส
อ่า มาคุยกันได้นะคะ ฮะ
เออถ้าไม่ตอบนะแก
ถ้าคุยแล้วไม่ตอบอ่ะ
เฮ้ยไลฟ์สดกี่โมงนะ
เดี๋ยวจะพยายามตอบให้หมดแล้วกัน
เออ
ชอบแหวนอ่ะ
เนตะกี้ลองสดพอมาก
ใช่
เปิดแผ่นใช่ป่ะ
เออเปิดแผ่น
แผ่นกระตุก
ไม่ใช่
ตื่นเต้นไหม
แผ่นกระตุกแล้วเนี่ย
ถ้าไม่ป่วยอะร้องดีกว่านี้อีก
โอ้ย
เพราะว่าอะไรรู้ปะ
อะไร
พอมันเกรงอ่ะ มันปล่อยไม่หมด
โอ้
ไม่จริงๆ
ย
อยากจะโยกมากเลยนะเพราะเพลงเขาแบบจะสะบัดหัวมาก
ขี้คุยเป็นใครวะเนี่ย
ไม่มีไม่มีถ่อมตัวโอ้ย
แต่เราสะบัดหัวไม่ได้เราต้องนิ่งๆก่อน
สะบัดก็เจ็บเรา
ก็ยักคิ้วดิทำไมวันนี้ไม่ยักคิ้วอ่ะ
ยักคิ้วยักคิ้ว
ยัก
ยักน้อย
อยู่
ยัก
ยักอยู่
อ่ะ ยักน้อยอ่ะ
คิ้ว
ไม่ไม่เดี๋ยวเอาตอนไปโอไอซี
มีกระพริบตาด้วยข้างหนึ่ง
โอไอ ซี อ่ะเออ
เออ
ยัก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอยซีไปเปล่า
ไป
ไป ไปให้กำลังใจได้นะคะ
ไป เน่เน่สอนร้องท่อนท่อนแรปหน่อย
ท่อนแรปท่อนแรป
ท่อนแรปท่อนแรป
ร้องที่โอ ไอ ซี
อ่ะอ่ะลองดิ
เดี๋ยวเน้นร้องท่อนแรป
เน่จะร้องท่อนไหนพวกพี่จะร้องอีกท่อนหนึ่ง
เออจะได้เป็นคอรัสให้
ถ้าอย่างนั้นเนจะได้ไม่ต้องเอาแบบเสียงงั้นจะได้เอา backing track ล้วนๆเลย
เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่ต้องมีเสียงพี่โปเต้ไง
เออ ใช่ใช่
เออ
เอาว่าแล้ว หากพูดว่ารักไม่เต็มปากก็แค่บอกลาแล้วเดินต่อไม่ได้ขอให้เธอเห็นใจ ยอมเป็นแค่คนเคยรู้จักดีกว่ายอมรับคนที่ไม่เหลือใจ จบแล้ว
ขออีกที ผิดใส่โน้ตแล้วก็ผิด
เออเดี๋ยวพี่จะได้ไปนั่งท่องเนื้อก่อน
อ้าวมันไม่มีเนื้อเหรอ
อีกสองวันไม่ทันไม่มีเนื้อ
มันไม่มีเนื้อนั้นน่ะมันต้องฟังเอง
เขาไม่มีเนื้อโปเต้
มีที่หนูมี
ไม่มีใครมี
เดี๋ยวแกะแบบที่เนทลองตะกี้
ในเพลงมี
เหรอ
แล้วของสุดท้าย
อ่ะทุกคน
ทำไมกูดูไม่มี
นี่แกะเองไงไม่มี
ไม่อยากรักก็จบ
เฮ้ยรู้แล้วมองข้ามไปได้ไง
เนน่าจะจัดกับพี่ซานีเนาะ เข้ากัน <laughs> เข้ากัน
เนาะ
เออ
ใครเป็นแขกรับเชิญก็ไม่รู้
ไม่ได้จัดสักที
เพราะว่า
ถึง
เออ
ไม่ไม่ต้องมีแขกรับเชิญเลย
บ้านทั้งคู่อะ
เออ
คุยกันอยู่งั้น
หากพูดว่ารักไม่เต็มปาก
เออ
เออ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 เอาออกเลยเอาออกเลย
อ่ะมีมีก็ได้
เดี๋ยวหัดร้องเลย
เฮ้ยคุณ
เอาร้องได้ไหมร้องง่ายๆร้องง่าย
คุณมั่นใจขนาดนั้น
เฮ้ยร้องง่ายเพลินทักษะดี
ๆแต่มันเท่นะ
ใช่ใช่ชอบมาก
เอาฟีดให้ตรงทำนอง
เนก็เนก็บอกว่าเมื่อกี้เนบอกว่า พี่หน่อยเนขอร้องท่อนแรปนะคะ เนไม่เอาเขาอะ ไม่เอา backing track มาให้ มันมีแต่แบบเป็นเสียงคอรัสไงเขาไลฟ์มาแบบคือแบบมันไม่ทัน
อ้าว อ๋อ
ก็เลยมีเสียงพี่โปเต้อยู่
ก็เลยลองทับ
ครั้งหน้าตอน โอ เอ ซี ก็ค่อยเอาแบบที่มันแบบไม่ต้องมีเสียงแล้วลองช่วยนะ
เฮ้ย
โอเค
แน่ใจ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะใครใครโอเค
เอาความมั่นใจมาจากไหนคะ
แน่ใจเหรอ
ต้องทำยังไงล่ะ ได้ดีไม่ยากเลยพี่แค่ไปสมัครที่เซเว่นอี
ไม่ว่างเลยคุณพี่
อีเลเว่น
เล เพื่อนเนสเจอมาเพื่อนเนสมาถ่ายมาให้ดูว่านั่งกินข้าวอยู่เสียงใครวะ หันไปทั้งครอบครัวเลยมันบอก
เออ
อาย
อาจจะได้ไม่เท่าไหร่ไอตอนลุกจากที่นอนเนี่ยแหละ
เสียงเพี้ยนด้วยนะ
เออรู้สึก
เพี้ยนมากอ่ะ
เพี้ยนมากอ่ะ
ไปสมัคร
คน อีฟ
สองอย่าง
ไม่ว่าน้องอ่ะ ปลา
นี่อยากจะโพสแบบหันหลังทำไม่ได้แล้ว
โอ้ยไม่ต้องไม่ต้อง
รอได้
อยากได้รูปนิ่งๆบ้าง
โอ้ยเนี่ยเหมือนเป็นแม่หญิงเนทเลยอ่ะ
เอออย่างเงี้ย แล้วหันมองข้างเออ
เฮ้ยเพิร์นลืมไปวันนี้ฟ้าก็ไม่มาทำไมไม่ถ่ายล่ะ
พีทไปเอากล้องมาเลย
โอ้ลืมอ่ะ
ดูสายตาที่จิกโอ้
ตานี่ จิกได้อีก
โอ้
<laughs>
คือร่างกายขยับไม่ได้นะตอนนี้เล่น
ตาไปทั่ว
เล่นแต่เล่นหน้าเล่นตา
มันต้องใส่ไหม
เอากิฟ
เออ
เอานี่หันหน้าทำไม
โชว์คลิป
โชว์คลิป
เนี่ยมันไม่ต้องใส่
เน็ตเป็น
ไม่ค่ะแต่เขาบอกว่าถ้าติดอ่ะมันจะเห็นพุงเยอะ
อ๋อพุงปิ้นว่างั้น
ไม่มันมันจะแบบมันจะมันจะผอมที่เขาบอก
มันจะรัดรัดตัวไง
เขาก็เลยต้องการให้มันพอง
ไม่ไม่
ไม่งั้นมันผอมไป
ไม่มันจะเป็นอย่างนี้ แต่เขาให้เราอย่างนี้
อ่า
ถามดีนายเอ็นไปทำอะไรอ่ะ
เออนายเอ็นไปทำอะไรอ่ะ
นายเอ็นไปทำอะไรไปเดิน
แค่นั้นเหรอ
อย่างเดียว
ม่วง
ทำไมเหรอ
เชิญไหม
เชิญรางวัลไหม
เชิญไหม
อ๋อเชิญไหมเหรอคะ ยังไม่ทราบค่ะ
ถ้าเชิญก็เดินแบบตรงๆไป
ไม่สง่ามากเลยนะเนจะดู
เฮ้ยเนทรู้แค่ว่า
เออจะดูดีมาก
ดีอ่ะ
ลุก
ลุกสวยเลยอ่ะแบบโอ้นางงามเลย
เฮ้ยรู้แค่ว่าพอเดินพรมใช่ไหมคะ
ลงจากนี้พาไปนะ นางงาม
ไปถึงที่นั่งถอดเลยค่ะรองเท้าเนี่ย
เออใช่ใช่
ต้องถอดว่ะ
เออถูก
ก็เดินพรมเสร็จแล้วก็ถอดเลยอ่ะ
เน็ตพกปิ๊กปอบอ่ะ แล้วก็พันเอาไว้ในน่องอ่ะ
อะไรนะ
พัด
เอาปิ๊ก
เอาใส่ไว้ในกระโปรง
กระโปรงยาวใช่ไหมกระโปรงยาวไงแล้วก็พันเอาไว้ เหมือนนี่ไงเหมือนพกปืนอ่ะเนทเหมือนพกปืน
เออเหมือนพกปืนไง
เอาพันไว้ที่ขา
อ่ะสายลับอ่ะ
เออใส่รับ
เออใส่แล้วที่ขา
เออ แต่พกขึ้นมาเป็นฟิปฟอบอ่ะเออ
พอนั่งปุ๊บเอาพี่ปอกออกมา
ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
มันจะลำบากขนาดนั้นแล้วก็
เท้าเปล่าก็ได้
เท้าเปล่าแล้วก็
เอาท่านแม่ทัพ
โยนโยนลงเฮ้ยพี่รู้อย่างนี้
เก่งจุงค่ะ
อ๋อเออนี่
วันที่วันวันวันที่นั้นน่ะต้องไปร้องเป็นอังกอร์นะ
วันไหนอ่ะโอไอซี
ไม่ไม่แล้วจะจะอังกอร์ท่อนไหนแล้วนะสรุป
จะให้ร้องท่อนไหนอ่ะ
คอรัส
คอรัสเหรอ
นี่จะแรปเองใช่ไหม
เหรอ ก็ร้องไปหมดนั่นแหละ
อ้าวยังไงวะ
เออแบ่งกันดิ
แบ่งกันดิ
จะให้พวกพี่เป็นเนสหรือพวกพี่เป็นโปเต้
เออ
เออ
ใช่
ได้ได้ไม่อยาก
เออ
สรุปเน็ตร้องเองเหอะเดี๋ยวล่ม
ถ้าเจอยังแค่ถ้าเธอยังแคร์ไง
ขอให้เปลี่ยนขอให้เปลี่ยน
ขอให้เปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนคีย์ป่ะ
ได้ได้ก็ได้นะถ้าเธอยังแคร์ถ้าเธอยังแคร์ขอให้เปลี่ยนขอให้เปลี่ยน
เธอยังแค่ คิดมั่นใจมาก
ไม่ได้เพราะรู้แบบว่าเดี๋ยวต้องรู้ผิดคีย์แน่นอน
พี่เพี้ยนแล้วเนสอย่าเพี้ยนตามนะ
อย่าดังแล้วกันอย่าดังแล้วกัน
แต่สรุปกล้องหันมาถ่ายแฟนคลับ
แล้วเท่านั้น ไม่มีเท่านั้นไม่อยากรักก็จบไม่อยากคบก็แค่จาก
อ่า
เอ้ยชอบอันเนี้ย
เอาเอา octave นู้นเอาไม่เอา
จะทำได้ไหม
octave นี้ไม่ไม่
เหรอ
เอาประสานคู่สาม
อ่า
โอ้โห
อย่างเงี้ยเหรออ่าอ่า
ต้องการอะไรจากเรา
เดี๋ยวพี่ก็ออกเทปไปเลย
อย่างเงี้ยเหรอ
เอาไป
น้องได้ชอบท่อนนี้เหมือนกัน
เออชอบมากเลย
ชอบเสียงลมๆอ่ะ
จะทำได้อะไรวะมันร้องว่าไง
ชอบท่อนนี้ จะจำได้ไหม
เฮ้
เย่
ย
เอาเย่
ลม
สรุปร้องทั้งเพลงไง
ขออีกรอบค่ะ
บอกแบงชนะว่าขออีกรอบค่ะแบงขอบคุณค่ะ
นี่เหรอเป็นแตกฟองไลท์อีก
ร้องได้ร้องตามได้ร้องตามได้
ได้ไปเหรอ
แตกฟองต้องได้ไปเห็นไทนี่พูดแล้ว
ต้องได้ไปแหละ
ไฟ
ไท
เอา
ไลท์
นี่ไงพี่
ในโอ้ยอยู่ในตึกนั้นก็ได้จะได้ไปหมดเลยมั้ง
อืม
อาจจะเดินแวะไปก่อนไง
ดีแล้วดีแล้วไปเถอะ
ไม่ไม่
มีไฟไลท์อีกอ่ะ
จริงๆมันอยู่สตูข้างกันเลยนะน่าจะให้ไปวันเดียวกันไปเลยเนาะเหมือน
แตกฟองอาจจะวันอื่น
แต่
เหมือน
เขา
ว่า
วันที่
อาจจะนัด
ถ้าไป
ไปโปรโมท
คนอื่นไปแล้วมั้ง
วันเดียวมัน
คิวไม่ได้
ทิ้งช่วงนะเหมือนพี่ตุ้ยอย่างเงี้ย
ตุ้ยไปฮะไฟไลท์
พี่ตุ้ยนอนรออยู่นะสงสาร
ไฟไลท์แล้วก็ไป โอ ไอ ซี
ใช่ใช่
ใช่ทิ้งช่วงอะ
ห้าโมงอีกทีก็สองทุ่มสามทุ่มกว่า
ไม่ใช่สามทุ่มนี่ อ๋อใช่ แกนอนรออยู่นะ
เออดีอ่ะ
แก แกก็เลยว่าคนละวันก็ได้
อ๋อ
ไม่อยากรักแต่จะบอกให้นะคะว่า
แม่ทับดู
ว่า
ว่า
ไม่ง่ายเลยนะ การเริ่มท่อนเพลงอ่ะเพราะว่ามันไม่มีจังหวะ tempo ให้เน็ตเริ่มเลย
เชื่อไง
ใช่
คำแรกที่พี่
เนทต้องซีซีนำ
พี่ข้างบนร้องอ่ะ ไอ้ไม่ใช่พี่ข้างบนเขาถามเนทเนทจะเข้าเพลงไงวะ
เออ
ก็นั่นดิพี่
เมื่อกี้ช้าไปครึ่งวิ
ปะไป sound check ก่อน
ช้าไปนิดหน่อยไม่เป็นไร
คือแบบไม่คือแบบพยายามจะแบบจับแต่คือมันแบบพอไม่อยากรักบางทีมันก็ตรงบางทีมันก็ไม่ตรงแต่ว่าเนทให้พี่เขาอ่ะไปใส่เสียงแก้วแตกมาแล้ว
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เพลง
อ๋อ
ถูกแน่นอนให้
ขึ้นพอดีเลย
ฉลาดมาก
เนี่ยเดี๋ยวตอนเย็นพี่เขาจะส่งมาให้เนี่ยขอแค่
ตอนเย็น
เพลงไม่อยากรัก
เออ
ตอนเย็น
ได้
ตอนเย็นคืออะไรวะ
แต่นี่ อันนี้ไม่เย็นนี่
คือในซ้อมในรถอะพ่อบอกว่า
นี่ยังร้อนอยู่ไง
คุบยังไงก็คุบไม่ทันอะคุบตามไม่ทันพ่อก็เลยว่าก็ใส่แก้วแตกไปเลยอะไรเงี้ย
อืมจริงๆแล้วพ่อเป็นคนคิด
ฉลาดมาก
อ่าพอคิด
ตอนแรกที่จะให้ใส่ C number seven point five
นี่ก็บอกนี่ก็บอก
นี่ไปที่อื่นไม่ได้เลยนะ
เออจริง
ถ้าจะขนาดนั้น
พอจบ เอฟ เอ็มปุ๊บขึ้นเลย
เอฟ เอ็มปุ๊บไม่
อ่าได้ได้ได้
เออ
แต่พ่อร้องเนี่ยนะ ถ้าใครอยากฟังฉบับลูกทุ่งไปฟังที่พ่อ
พ่อเพิ่งโปรโมทในเฟซพ่อเองแป๊บเดียว
เอาเหรอ
เออ
เมื่อไหร่จะเข้าขึ้นพ่อ
เออ
คือคลื่นวิทยุ
ขึ้นพ่อได้ที่หนึ่งยัง
เพลงนี้เป็นเพลงเดียวที่อยู่ในคลื่นลูกทุ่ง
โอ้ยร้อนอ่ะ
นี่พ่อไปเปิดแล้วไม่เหลือหรอก
โอ้ยรอสายพ่ออ่ะคือเนี่ยตกใจตลอดคนโทรหาใครทำแก้วแตก
โหลด
คือแบบอยู่คอนโดอ่ะเพลงเพลงเพลง อ๋อไม่ต้องเอาเพลงก็ได้มั้ง
แต่พ่อไม่โหลด
ห้าสองเปิดเอา
S Music ใช่ไหม
อ๋อไปเลย
โหลด YouTube
โอ้ยรู้ ก็มีแก้วแตกอยู่เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอแชร์อยู่
พ่อโฟร์แชร์มานี่เอง
ก็รอไอทูนอยู่
อืม
เอาไปเลยไปเลยของเพลินของเพลินพรุ่งนี้ใช่ป่ะ
สาธุ ใช่พรุ่งนี้จะโหลดคนแรกเลยถ้ามันมาแล้วนะ
ประกาศด้วยนะ
เออบอกก็หลุดแล้ว
อ่าของอะไร
จะได้รู้ว่าหลุดแล้ว
หรือว่า
เช้าเลยเหรอเช้าเลยยังไงเอ้ยต้องขึ้นระดับนะ
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวต้อง
เราต้องไปซื้อ เราต้องทำ Apple ไอ ดี เยอะๆสิงั้นอ๋อเหรอ
ไม่ใช่เราต้องไปขโมยเครื่องแม่มาโหวตมาโหลด
มันได้เครื่องละอันเนาะ
แม่ใช้ซัมซุงอะดิ
ใช่ก็ Apple ไอ ดีหนึ่งอัน
Apple ไอดีหนึ่งอัน
อ๋อเหรอ
หนึ่งอันต่อหนึ่งหนึ่ง
ตอนหนึ่ง
หนึ่ง
ซื้อไง
เพราะว่า
Apple ไอ ดี หนึ่งอันหรือว่าหนึ่งเพลง
เหมือน Head Music เงี้ยเหรอ
สมมุติพี่นุ้ยใช้ Apple ไอดีเดียวกับพีทอะก็พราว
ซื้อให้หน่อยดิ
ก็ได้อันเดียว
ได้เลย
ไม่มี
ไม่ต้องเสียตังค์
ไม่มี
อ๋อ
เครื่องพี่นุ้ยอ่ะ
เนี่ยอยากเสียตังค์
น่ะน่ะน่ะที่
ไม่มันซื้อในเครื่องไอ
เนาะ
อยากเสียตังค์
ไม่มันต้อง Apple ไอ ดี อันเดียวไม่ใช่เหรอ
ดีค่ะ
ใช่ ตกใจ เอ้ยเดี๋ยวนะ ไอทูนชาร์จ
อืมจิกก็ไปอ่ะ
มันเป็นแบบ worldwide หรือว่า
Worldwide
No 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 iTunes Thailand อ๋อ
อิสเวอร์แวร์
วะ
มิสเตอร์เวิร์วาว
มิสเตอร์เวอร์แวร์ไงพิทบูอ่ะ
พิทบู you know พิทบู
Worldware
มิสเตอร์เวอร์แวร์
ไม่ไม่เป็น iTunes Thailand ถ้า iTunes ประเทศอื่นก็ไม่มีเพลง
ไม่เดี๋ยวให้เกิดมันโหลดมากจนติด
ป้าเนทบอก
ติด ติดทั่วโลกได้ไง
โอ้คนเยอะมาก
International chart เหรอ
เนทเอา
ส่งไปให้ส่งไป
ไปไปถ่ายเองดีกว่าเหรอ
เน้นเงยหน้าไงเน้นต้องเงยหน้า
นี่ถ้านี่ข้างหลังอยู่นี่คือหลุดหมดเลยนะ
ดูเป็นนางพญาติด
หลุดหมดอ่ะ
หลุดไม่เห็นเลยอ่ะ
ไม่ไม่หลุดตอนนี้ขอโทษ
ไม่ก็ไม่เยอะมาก พี่ตุ้ยบายค่ะ ได้
พี่ตุ้ย
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันที่
จ้าโอเค
พี่ป้อมสวัสดีค่ะ
ห้องอัด ร้อนสิ
เนี่ยกินข้าวยังอ่ะกินแล้ว
กินเซลดแล้วค่ะ
สลัดเหรอ
สลัด
เสิร์ช ได้ข่าว
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่
โนตโนตโนตอ้วน
ตะกี้มุกเมาให้ฟังอ่ะที่กองไฟดูฟินอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำอะไร
บอกว่ากินเยอะมาก
ไม่ต้องใส่ใส่อารมณ์กับกล้องหน้ากล้องหน้า
ไม่คือ ก็แบบกะจะแบบเฮ้ยเบาๆ
เบาเบา
เบาเลย
ไม่บอกว่าไข่สี่ฟองกินหมด
เบานะ
เบา
เบาเหรอ
คือไข่ต้มมาสี่ฟองแล้วไข่เจียว
ไม่แล้วกินอีกเออไข่เจียวอีก
กินทีมเป็นเล้าเลย
เฮ้ยจานละกี่ฟองวะ สอง
แต่น้ำมันนี่สิอ่าไม่ทั่วทั้งพุ่งเลยอ่ะ
เป็นแบบไหนเป็นแบบฟูๆด้วยป่ะ หรือเป็นไข่เน้น
ไข่ไข่แดงหรือไข่ขาว
ๆไข่เจียวอ่ะ
เฮ้ยเพลงอีสโอ้โหได้เลยอ่ะ
วันนี้มาถึงป้ามาเลยนะ
เพลงของตาขอไอ้แจวมันแจวจ้ำจึกเหรอ เพลงเนื้อเหรอที่เนยเคยร้องกันนะ
ใช่หมูเนื้อหมูเนื้อหมู
เต้นไม่ได้ดิเนี่ย
คือคือจะบอกว่าไม่รู้จัก
เป็นความแรก
คน
เออไม่ก็คือบอกอะไรวะ
แต่เพลงพอนะ
ชอบไอ้ที่
เนื้อคู่
อันนี้ค่ะ
คู่คุณอยู่ที่ไหน
เพลงหยุดมาร้องใช่อันนี้ค่ะ
หยุดหยุดใช่
ไอ้
เมื่อกี้ลืมยก
ไหนที่แจวมันแจวจ้ำจึกอ่ะใช่ไหมมันมันร้องไง
แจวมาแจวจ้
เมื่อไหร่จะมี
อยาก
แจ๊สแจ๊สแจ๊สมา
สกิปอะไรนะแจ๊สซี่สกูปปี้ดูปรุ๊ปอะไรนะ
แวนฟอเหรอชอบมาก
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวที่ผมคนเดียวหล่อจริงๆนะเนี่ย
บริษัทจ้าง
ไม่ ไปร้องของพี่สีหนุ่มก่อนแล้วกันสบายนั่นน่ะ
มาเป็น
แฟนกันไหม เออ
ขยับไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เห็นพี่แกเต้นแล้วหมั่นไส้จริงเลยอยากจะเต้นบ้าง ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ขึ้นไปวอร์ม
มองอะไรเหรอ
วอร์มอะไร
เต้นเหรอ
วางคอวางคอ
ตัวเต้นไม่ได้ ได้แต่ไหล่กับคอ
นะคะ
โอ้เมื่อไหร่ ไม่มีกำหนด